แม่นมากทำนายหญิง12ราศีแบบญี่ปุ่น เปิดนิสัยเบื้องลึกดวงพื้นฐานจนถึงสิ้นปี พยากรณ์ดูดวงทำนายนิสัยแบบญี่ปุ่นจะคงอยู่ตลอดชั่วอายุไข เรียกว่าเป็นพื้นฐานทางด้านนิสัยของเรา พื้นฐานดวงของเราเลยก็ว่าได้ การคำนวณดวงแบบญี่ปุ่นนี้เราจะคำนวณจาก12ราศีเกิดในแต่ละเดือน เปิดนิสัยเบื้องลึกของชาว12ราศีพร้อมเผยด้านมืดตัวตนที่ซ่อนเร้นอยู่ลึกๆนอกจากจะฟังของตัวเองแล้วเชื่อว่าบางคนเตรียมฟังของเพื่อนของแฟน ภายนอกดูเป็นยังไงแต่ข้างในอาจเป็นอีกคนก็ได้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำเราด้วย ราศีมังกรสำหรับผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ นิสัยเบื้องลึกชาวราศีมังกรความทะเยอทะยานเป็นที่หนึ่งชอบจมอยู่กับอดีต ชาวมังกรเป็นพวกอยากได้อะไรต้องได้ขี้กังวลโดยเฉพาะเรื่องอนาคตทำให้พวกเธอต้องทำทุกวิถีทางเพื่อไปสู่เป้าหมายบางทีคนภายนอกอาจจะมองชาวราศีนี้เป็นคนเรื่อยๆอยู่ไปวันๆดูไม่คิดอะไร แต่ในความเป็นจริงแล้วสาวราศีนี้เป็นพวกซุ่มเงียบคิดการใหญ่ใจต้องนิ่งพวกเธอหวังลึกๆว่าสักวันต้องไปอยู่ในจุดที่สูงกว่าไม่คิดจะย่ำอยู่กับที่และไม่ยอมอยู่จุดเดิมไปจนได้ เห็นพวกเธอดูจะมองอนาคตอันยาวไกลแต่อีกขั้วหนึ่งพวกเธอก็เป็นพวกไม่ลืมอดีตชอบมีห่วงที่จมอยู่กับความทรงจำเก่าๆคิดถึงเรื่องในอดีตอยู่บ่อยๆทั้งเรื่องตัวเองเรื่องแฟนครอบครัวหรือแม้แต่คิดถึงคนรักเก่า สาวมังกรคิดว่าโลกนี้กำลังเฝ้าดูเธออยู่ผ่านกระจกที่ห้อมล้อมไปด้วยกลีบกุหลาบเธอชอบที่จะคิดดีๆเท่านั้น ที่จะเกิดขึ้นกับเธอดังนั้นเธอจะเตรียมพร้อมเสมอและทำอะไรเป็นระบบระเบียบตอนไม่มีแฟนเธอก็จะยุ่งอยู่กับตัวของตัวเองแทน สาวที่ดูแบบธรรมดานี้สามารถผลักดันตัวเองให้ทำอะไรสำเร็จได้ ดังเป้าหมายได้เหมือนกันมักจะเป็นคนที่มีลักษณะเด่นจะว่าแปลกก็ไม่เชิงบางครั้งก็มีลักษณะที่ขัดกันเองในตัวบ่อยครั้งเธอระวังตัวในการคบพวนชายมากเธอคิดอย่างกับว่าเธอนั้นเป็นคอมพิวเตอร์และกำลังเก็บข้อมูลของเขาตั้งแต่เด็กจนโตเลยทีเดียว หากเธอเจอปัญหาใดๆเธอก็สามารถแก้ปัญหานั้นได้ดีในขณะเดียวกันก็สามารถแสดงให้คนรอบข้างเธอเห็นว่าเธอนั้นมีความสามารถมากคนหนึ่งเห็นเป็นสาวแปลกๆแบบนี้เธอสามารถแก้ไขปัญหาแบบโลกแตกได้ดีทีเดียว ดีกว่าราศีอื่นๆทั้งหมดใน12ราศีนี้ เมื่อเธอคิดจะทำอะไรไม่มีใครหน้าไหนจะหยุดเธอได้เด็ดขาดสาวราศีนี้10คนอาจจะมี10ลักษณะที่แตกต่างกันคุณอาจจะเห็นว่าสาวราศีมังกรนี้ดิ้นแบบสุดเหวี่ยงหรือแต่งตัวแบบเชิมๆหรือเป็นพวกแว่นตาหนาเตอะก็ได้ เธออาจเป็นสาวสังคมแสนเปรี้ยวที่ใครๆก็หมายปองหรืออาจเป็นคนที่เงียบๆที่ไม่ชอบเข้าสังคมเลยโดยซ้ำพวกเธอต้องการเอาชนะใจใครสักคน เธอจะมีวิธีของเธอเองหากเธอเลือกคุณคุณต้องทำให้เธอภูมิใจในตัวคุณคำว่ารักไม่สำคัญกับเธอเท่ากับคำว่าการแต่งงานสิ่งที่สำคัญเป็นเป้าหมายในชีวิตของเธอก็คือมั่นคงปลอดภัย ในสายตาของคนอื่นในสังคมเธอจะต้องมีความมั่นคงเธอจะจัดระเบียบชีวิตและสังคมอย่างเรียบร้อยมีระบบเธอเป็นคนประเภทศิลปิน athletic และ realistic หรือมีเหตุผลดังนั้นหากคุณไม่พวก nobody หรือ nothing ก็ ไม่มีหวังเพราะเธอเป็นคนทะเยอทะยานและชีวิตที่ดีสมบูรณ์แบบ เธอเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องความรักเธอไม่เชื่อเรื่องรักแบบเดียวเดียวหรือรักแบบชั่วครั้งชั่วคราวเธอเป็นคนยิงดังนั้นหากเจอสาวราศีนี้มาจากครอบครัวยากจนหรือฐานะธรรมดารับรองได้ว่าเธอจะแสดงตัวเหมือนลูกผู้ดีตระกูลเก่าแต่นั่นย่อมมีข้อยกเว้นเหมือนกันถ้า เธออาจดูสบายสบาย แต่เป็นแบบเก๊กท่าไว้เธออยากให้ใครๆเห็นเธอว่าเธอเป็นคนมั่นใจและมั่นคง ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนแบบมีลักษณะผสมและอารมณ์หลายแบบก็ตาม หากเธอโกรธคุณดูออกได้ทันทีว่าเธอโกรธและเธอโกรธได้นานจริงๆ คุณไม่มีทางได้เวลาของเธอทั้งหมดเพราะเธอชอบทำงานและใช้เวลาส่วนหนึ่งเข้าสังคม คุณอาจเห็นสาวราศีมังกรนี้เป็นพวกอาสาสมัครก็ได้เธอเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมชั้นสูงเธอเป็นคนโรแมนติกและมองเห็นโลกแบบนามธรรม แต่การที่มีฐานะไม่มั่นคงหรือไม่รวยไม่ใช่ความฝันของเธอแน่นอน ความแน่ใจว่าเธอจะอยู่ในจุดที่สูงที่สุดและดีที่สุดเธอจะไม่แสดงความปรารถนาออกมาอย่างโจ่งแจ้งเธอจะแสดงออกว่าเธอพอใจกับชีวิตและสภาวะในปัจจุบัน เมื่อไรคุณมองไปดูเธออีกครั้งเธอก็ก้าวหน้าไปอีกหนึ่งขั้นอย่างช้าๆและมั่นคงหากเธอเป็นคนรักของคุณให้กำลังใจสนับสนุนเธอเข้าใจเธอเธอหัวแข็งแต่ก็ฟังคนอื่นเธออาจจะดูเหมือนผู้หญิงบอบบางแต่คุณหารู้ไหมว่าเธอสามารถตรึงแบบอยู่หมัดได้ด้วยมนต์เสน่ห์ของเธอแบบไม่รู้ตัว ดวงชะตาสาวมังกรช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวหรือการเดินทาง ช่วงกลางปีดวงการงานการเงินปังไปแล้ว ปลายปีก็จะหาเรื่องเที่ยวเรื่องใช้เงิน ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นชีพจรลงเท้า ยิ่งชาวราศีมังกรที่อายุ 35 ปีขึ้นไป ช่วงปลายปีจะได้เที่ยวเยอะมาก ในปีนี้สาวราศีมังกรถ้าอยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้เลย ยิ่งถ้าอายุ 35 ขึ้นไป ก็ให้รอรับข่าวดีในเรื่องงาน หรือถ้าจะให้ แนะนำเกี่ยวกับการใช้เงิน แนะนำว่าให้เก็บเงินไว้ให้ก็ได้ก็ดี เพราะช่วงปลายปีมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเที่ยวเยอะ เดินทางเยอะ ใช้เงินเยอะ จะได้ไม่เครียดในเรื่องของการเงิน สิ่งที่เป็นปัญหา ที่อยากจะเตือนเอาไว้ในปีนี้ก็คือให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในที่ที่ทำงาน บางครั้งอาจจะเป็นคนกลางให้กับสองฝั่งที่ทะเลาะกัน ถ้าลูกน้องของชาวมังกรทะเลาะกันก็อาจจะได้เป็นคนกลางที่ไม่รู้จะเข้าข้างฝ่ายไหน เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องของคนในองค์กร หรือระวังคนไกลตัวทะเลาะกัน หรือระวังตัวเราไปทะเลาะกับคนอื่น ซึ่งเหตุผลในการทะเลาะหลักๆก็จะมาเรื่องของสุขภาพ อาจจะไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองก็ดี คนรอบข้างที่เป็นห่วง ก็อาจจะห่วงเกินไปจนทำให้ทะเลาะกัน หรือว่าตัวเราอาจจะไม่ได้สนใจคนอื่นมากพอจนไม่รู้ว่าคนรอบข้างหรือคนที่เรารักป่วย วิธีแก้ก็คือให้สนใจคนรอบข้างให้มากขึ้น มากกว่าเรื่องงานเรื่องเงิน หรือใส่ใจคนอื่นมากกว่าตัวเองเล็กน้อยก็จะดีมาก การเสริมดวงปลายปีของสาวมังกร ให้หาเวลาไปไหว้พระแม่กวนอิม หรือถ้าเป็นช่วงชีพจรลงเท้า ก็ให้บินไปไต้หวันเลย เพื่อไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมจะดีมาก จะช่วยเสริมดวงในด้านสุขภาพของหญิงราศีมังกรได้ดี เรื่องที่น่ากังวลของสาวมังกรก็คือคนที่เกิดวันอาทิตย์ ชาวราศีมังกรวันอาทิตย์ให้ระวังหนักๆเลยในเรื่องของสุขภาพ ส่วนคนที่เกิดในวันอื่นๆก็สบายๆใช้ชีวิตตามปกติได้เลย แต่ก็ห้ามประมาทดูแลสุขภาพกันให้ดีๆ ขอเตือนด้วยความหวังดี สาวราศีกุมสำหรับสาวที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม นิสัยเบื้องลึกสาวชาวราศีกุมนั้นเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นรักอิสระชีวิตนี้ไม่เหมาะกับการมีแฟน สาวราศีกุมเป็นคนที่โกรธคนยากแต่ถ้าใครมาทำให้พวกเธอไม่พอใจแล้วพวกเธอจะจำไปจนวันตายชนิดที่ว่าไม่ขอเผาผีกันเลยปกติแล้วเป็นคนสนุกสนานร่าเริงแต่สำหรับคนที่พวกเธอไม่ชอบขี้หน้าแล้วอย่าให้ต้องมีปะกันเด็ดขาดท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดสถานการณ์มีอึมครึมขึ้นมาทันทีไม่ว่าจะเป็นอดีตเพื่อนรักหรืออดีตคนรักเก่าเตรียมรับมือรัศมีความแค้นได้เลย อีกมุมหนึ่งของสาวราศีกุมของเธอพวกเธอเป็นคนรักอิสระแบบขั้นสุดๆไม่ชอบอยู่ในกรอบในกฎในเกณฑ์มองว่าชีวิตฉันเป็นของฉันฉันมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ใครจะมาบังคับฉันบังคับเธอไม่ได้เธอรู้สึกต่อต้านในทันทีที่สำคัญความหวงแหนอิสระของพวกเธอยังทำให้ไม่เหมาะกับการผูกมัดกับใครหรือต้องใช้ชีวิตร่วมกับใครอีกด้วยงานนี้โสดยาวไป ผู้หญิงราศีกุมสูงปานกลางหุ่นบาง สาวราศีกุมเป็นคนตลกสนุกสนานมักมีหน้าเหลี่ยมโหนกแก้มสูงแววตาสุขใสฉลาดและมีประกายส่อแววอยากรู้อยากเห็นคุณจะไม่ค่อยเห็นสาวราศีกุมหน้ากลมๆเธอจะมีรูปคางหรือกรามที่เด่นชัดได้รูปเธอเป็นคนอารมณ์แบบลมเพลมพัดไม่คงเส้นคงวาเมื่อเธอไม่เสียใจเธอก็จะเก็บความรู้สึกนั้นไว้นานๆและจำได้อย่างแม่นยำหากเธอโกรธคุณจริงๆคุณก็จะเหมือนไม่มีตัวตนเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเธอเธอเป็นคนอดทนและต้องการความแปลกใหม่ตื่นเต้นเสมอ เธอไม่ชอบการประชุมหรือบทสนทนาที่ยืดยาววันนี้เธออาจแสดงท่าเหมือนรักคุณเหลือเกินอีกวันเธออาจแสดงท่าเหมือนไม่รักไม่เคยรักคุณมาก่อนเลยก็ได้เธออดทนในสิ่งที่เธอทำและจะไม่หยุดทำจนกว่ามันจะเสร็จบรรลุเป้าหมาย เธอจะทนมาราธอนกับสิ่งที่ทำจนกว่าจะมีเหตุผลดีๆที่ไม่ควรทำเธอถึงจะยอม สำหรับสาวราศีกุมไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเธอคิดว่าเงินคือเครื่องมืออย่างหนึ่ง ในการมีชีวิตที่ดีที่สุดสุขสบายเท่านั้นการที่เธอทำได้ถึงเป้าหมายที่วางไว้ให้ความสุขและความพอใจกับเธอมากกว่าเสื้อผ้าเงินทองของประดับ ถ้าหากคุณชอบผู้หญิงที่ชอบคิดแต่เรื่องความรักและความโรแมนติกคุณชอบคนผิด คุณสามารถบอกเธอทำงานที่บ้านแต่ถ้าเลือกเธอจะเลือกทำงานนอกบ้านเธอชอบสัตว์และไม่ค่อยชอบพูดเรื่องรักๆใครๆสักเท่าไหร่ แต่เธอกลับแสดงออกได้ชัดเจนมากกว่าตอนมีเธอเธอแสดงออกได้ไม่ดีนักเธอรักคุณเธอจะซื่อสัตย์มากกว่าสาวราศีอื่นๆเธอจะซื่อสัตย์ต่อคนที่เธอรักในขณะเดียวกันอาจดูเหินห่าง คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเธอหากคุณให้เธอมีอิสระ อย่าบังคับให้เธอต้องอยู่กับคุณตอนเธอไม่อยากอยู่ด้วยเช่นถ้าคุณไปเตะบอลกับเพื่อนๆก็ปล่อยให้เธอไปเที่ยวกับเพื่อนของเธอบ้างเธอหากเธอต้องการ เธอจะแปลกกว่าสาวอื่นๆและเธอคิดว่าความแปลกของเธอคือเอกลักษณ์เธอชอบเป็นคนของสาธารณะแต่ไม่มีใครเป็นเจ้าของเธอ เธอจะไม่อยู่กับคุณหากคิดว่าคุณไม่จริงใจเธอชอบให้คุณเป็นตัวของตัวเองแต่อย่ามาแข่งกับเธอรักเธอแต่อย่ามากเกินไป มันทำให้เธอรู้สึกว่าเธอกำลังขาดอิสรภาพของเธอมักจะโดดเด่นในฝูงชนจากการกระทำของเธอ เธออาจใส่เสื้อผ้าเก่าๆดูจนไปนั่งที่ร้านอาหารหรูๆหรือแต่งแบบแม่ชีหรือสาวแก่ในงานปาร์ตี้หากคุณเป็นนักการเมืองและกำลังมองหาภรรยาเธอนั่นแหละเหมาะที่สุดเพราะเธอฉลาดและสามารถเข้ากับคนได้ทุกเพศทุกชั้นเธอไม่ใช่พวกขี้อิจฉาเพราะเธอรู้ว่าคุณเป็นยังไงก่อนที่เธอจะยอมรับคุณเข้ามาในชีวิต เธอสนใจและฉงนกับสิ่งต่างๆมากกว่าที่จะคิดว่าตอนนี้คุณจะไปแลดอยู่กับใคร หากคุณอยู่ห่างหรือไม่อยู่หลายๆวันเธอจะคิดถึงคุณมากกว่าเธอสามารถชอบคนอื่นได้ทั้งๆที่ออกเดทกับคุณอยู่หากคุณไม่มีสิ่งที่เธอมองหาลับหลังคุณเธอจะไม่ทำให้คุณผิดหวังหรือเสียหน้าหากเธอจะเลิกเธอจะบอกตรงๆเลยว่า เราเลิกกันเถอะเธอจะจำรักแรกได้เสมอ สาวราศีกุมทำสถิติการหย่าร้างมากที่สุดเพราะเธอไม่แคร์ว่าคนอื่นคิดยังไงเธอทำสิ่งที่เธอคิดว่ามีความสุขเธอมีเพื่อนมากและมั่นใจในตัวเองดังนั้นคุณจะไม่ค่อยได้ยินได้เห็นเธอลังเลก่อนลงมือทำอะไรลงไปพวกเธอคิดทำแล้วเธอมีหนุ่มหมายปองมากมายเพราะการเปลี่ยนแปลงของเธอคือสิ่งที่ท้าทาย เธอมีลักษณะของการแต่งกายของตัวเองวันนี้เธออาจจะแต่งตัวเหมือนสาวแก่แต่อีกวันแต่งตัวเหมือนมาจากดาวอังคารก็ได้เธอจะทำผมแต่งตัวแปลกตาไม่เหมือนคนอื่นเธอชอบเรียนรู้ความคิดความฝันของคุณเธอสนุกกับการแย่คุณหรือล้อคุณถ้าเธอทำอะไรผิดเธอจะไม่ปิดคุณแต่อย่าถามเธอตอนเธอยังไม่มีอารมณ์จะพูดถึงมันเธอเกลียดการยืมเงินหรือเป็นหนี้คนอื่นและเธอคิดว่าคำสัญญานั้นสำคัญมากถ้าคุณสัญญาว่าจะคืนเงินเธอก็คืนคืนไปซะถ้าหากอยากเป็นคู่กับสาวราศีนี้แบบตลอดรอดฝั่งก็อย่าหวงหรือหึงมากนักอย่าใจแคบอย่าบนจู้จี้ ดวงชะตาช่วงปลายปีของสาวราศีกุมตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม คนที่แต่งงานมีครอบมีครัวแล้วก็เตรียมได้รับข่าวดีได้เลยมีเกณฑ์ว่าจะได้ตั้งครรภ์เฉพาะคนที่แต่งงานถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นแต่ถ้าหากว่าอยู่กินกันเฉยๆก็อาจจะไม่ท้อง สาวราศีกุมมีเกณฑ์ว่าเด็กจะมาตอนที่ชีวิตพร้อมในช่วงปลายปีถ้าชีวิตพร้อมแล้วเด็กจะมาทันทีเหมือนได้รับการประทานมาให้เป็นเด็กที่ดีดวงดีและมาในช่วงเวลาที่ดีเป็นหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีเลยทีเดียว ช่วงปลายปีให้ระวังปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับอาการเหนื่อย อาจจะรู้สึกเหนื่อยเป็นพิเศษ รู้สึกแน่นหน้าอกเจ็บหัวใจ หรือว่ารู้สึกไม่ค่อยมีแรง หายใจไม่ค่อยออก อะไรแบบนี้ให้ระวังเรื่องของอาหาร เหนื่อยหอบ อาการเหนื่อยหอบ และระบบทางเดินหายใจให้ดี เป็นไปได้พยายามหาเวลาออกกำลังกาย ขยายปอดของตัวเองให้มาก ถ้าเกิดว่าใครที่ดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่เป็นไปได้ก็ควรลดละเลิกก็จะดีเหมือนกัน เพราะจะช่วยรักษาสมดุลของร่างกายทำให้ตัวเองไม่ป่วยเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ หรือเรื่องของหัวใจ อาการแน่นหน้าอก ถ้างดปัจจัยเสี่ยงก็จะทำให้ไม่มีปัญหาในด้านนี้ การเสริมดวงสาวราศีกุมนั้นในปีนี้ให้ไปไหว้พ่อปู่ฤาษีหรือถ้าเป็นการทำบุญก็ให้ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายทำบุญให้ศพไร้ญาติหรือทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลทำบ่อยๆทำเป็นประจำก็จะดีมากเป็นการเสริมดวงให้ดีขึ้น โชคชะตาความโชคดีสำหรับสาวราศีกุมคือคนที่เกิดวันจันทร์และวันอาทิตย์จะดวงดีมาก และค่อนข้างตกน้ำไม่ไหลตกไฟใหม่ๆถ้ามีปัญหาก็จะเครียดแค่แป๊บเดียวหาทางออกปัญหาก็จะเจอมีคนคอยช่วยเหลือคอยค้ำจุนคนที่เกิด2วันนี้สบายใจได้ สำหรับสาวสองราศีที่ได้ฟังคลิปนี้จนจบแล้วให้พิมพ์คำว่าโชคดีรับทรัพย์ร่ำรวยลงในใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการเปิดดวงชะตารับโชคลาภก้อนใหญ่ในช่วงปลายปีนี้ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ